แบงค์ครับวันนี้ครับผมนะ no ศูนย์สองสองนึแครับผมหานแบงค์ตักตักชาหันแบงค์อะจัดมาอะไรวะ

เราไปเอาเจบแป้ง